สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ้า ฝนตกหมดมื้อจ้า วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยมื้อนี้ หน้าบ้าน หน้าบ้านมันสิได้เอาเฮือขี่ออกติพี่น้อง นี่จ้า บรรยากาศหน้าบ้านจ้าพี่น้องจ้า นี่เด้ ออกนอกบ้านบ่ได้เลยมื้อนี้ หมดมื้อมื้อนี้ทั้งวันเลยอยู่ในบ้าน ออกนอกบ้านไม่ได้เลย บรรยากาศฝนตกอย่างหนักเลยทั้งวันมื้อนี้ ฟ้าเป็นน้ำนี่ ฟ้าเป็นน้ำเลย บรรยากาศฝนตก คือวาดว่าล่ะเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นว่าพายุเข้าเด้มื้อนี้ บ่ได้ออกไปทางใดดอกมื้อนี้ อยู่บ้านทั้งวันเลย ทักทายพี่น้องยามเย็นจ้า ได้หยังกับข้าวแลงเนาะ ทักทายยามเย็นจ้าพี่น้อง สาวศรีก็บ่ทันได้กับข้าวดอกพี่น้อง สิว่าสิออกไปได้จั่งใดซั่นเด้ กางฮ่มก็สิได้อยู่ล่ะ แต่ว่าร้านกับข้าวก็อยู่ไกลบัดนี้ กางฮ่มออกไปก็สิเปียกก่อน ก่อนสิฮอดร้านค้าจ้า หลับฝันดีล่ะมื้อนี้ อากาศบ่ฮ้อนล่ะมื้อนี้ อากาศดี วันนี้ต้องอากาศดีแน่ๆ เลย ฝนตกทั้งวัน รักษาสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องจ๋า รักษาสุขภาพเด้อ หน้าฝนแล้ว ถืกฝนหน่อยๆ ถ้าบ่อาบน้ำสระหัวนี่ก็คือถืกคิงไข้โลดเด้นี่ เนาะจ้า ถ้าค่ำแลงมานี่ค่ะ ถืกฝนหน่อยๆ นี่ โอ้ โอ้ คือทรงฟ้าวแท้เนาะ ฝนมันตก บรรยากาศหน้าบ้านจ้า บรรยากาศฝน มันมีธุระบ่ คือขี่รถแท้ จ้า ทักทายพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งว่าฝนตกจ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าเนาะพี่น้องเนาะ จ้า พี่น้องจ๋า หวัดดีจ้า แค่นี้เนาะจ้าเนาะ พบกันใหม่ EP หน้าจ้า